สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันหยุดสดใสค่ะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ มื้อนี้ต้อสิพาพี่น้องย่างเล่นย่างออกกำลังกายนะจ้า วันนี้เราเดินออกกำลังกายกันค่ะ วันหยุดค่ะ วันนี้อากาศดีมากจ้ะพี่น้อง แดดดีเปรี้ยงๆเลยจ้ะพี่น้อง เหมือนแดดดูสิจ้ะ แดดดีมากเลยค่ะ วันนี้ เราจะไปเดินออกกำลังกายกันค่ะ มีคนย่างออกกำลังกาย อากาศดีแบบนี้เพิ่นไปย่างออกกำลังกายกัน สนุกสนานกัน ดีจ้ะ มื้อนี้อากาศดีมากจ้ะพี่น้องดู มื้อนี้แดดดีจ้ะ แดดดีมากเลย คนสิย่างออกกำลังกายตามถนนเยอะแยะเลยจ้ะมื้อนี้ ไปดูกันค่ะ บรรยากาศหน้าหนาวแดดออกค่ะ ตอนเช้าๆกันนะคะ ไปกันค่ะ เดินออกกำลังกายกันเนาะพี่น้องเนาะ จะเริ่มต้นด้วย สามีนั่งอยู่บ้านคนเดียวจ้ะ ต้อสิพาพี่น้องไปดูเป็ดอยู่ใกล้ๆบ้านแหละจ้ะ เป็ดช่วงนี้หน้าหนาว เป็ดสิมาชุมนุมกัน สิมาหากินปลากันอยู่แถวโรงเรียนนะจ้ะ ไปจับเป็ดมาลาบเนาะพี่น้องเนาะ เป็ดหลายค่ะอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง ต้อบ่ได้เอาขนมปังไปให้เขา เดินไปด้วยกันค่ะ เดินออกกำลังกายนะพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศ บรรยากาศหน้าหนาว อากาศดีๆ แดดออก เดินไปด้วยกันจ้ะพี่น้อง อากาศดีมากค่ะ เดินออกกำลังกายกันค่ะ ก็ใส่รองเท้าไอ้ ถ้าช่วงหน้าหนาวช่วงนี้เพิ่นสิ ถนนก็สิลื่นจ้ะ ถนนลื่นนี่เพิ่นสิเอาหินโรยตาม หินเล็กๆโรยตามถนนค่ะ เพิ่นก็สิเอากองหินตั้งไว้แล้วเพิ่นสิโรย นี่หินนะคะ เป็นหินก้อนเล็กๆ ไว้ข้างถนน แล้วก็เพิ่นสิเอาโรยตามถนนไม่ให้ลื่นค่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้ ถ้านั่งก็สิลื่น เพราะว่าถนนมันสิลื่นมากเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าเอาหินน้อยโรยตามถนนมันสิบ่ลื่น แต่ต้อย่างก็สิต้องระวังเพราะว่าต้อบ่ได้ใส่รองเท้าหิมะ ต้อใส่รองเท้า ยิมรองเท้าออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายแต่ไม่ใช่รองเท้า หน้าหนาว ต้อก็ต้องเดินระวังระวังหน่อยเพิ่งทำจมูกมาใหม่อีกต่างหาก ล้มบ่ได้เด้พี่น้องเดี๋ยวได้ไปเฮ็ดใหม่กัน เดินกับต้อไปเรื่อยๆเนาะจ้าเดี๋ยวไปดูกันจ้าไปดูเป็ดว่ามันสิหลายบ่พี่น้องไปดูเป็ดกันค่ะว่าจะเยอะไหม เดินไปนำกันนะคะวันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์ค่ะ ก็จะเงียบๆหน่อย อากาศดีมากจ้าพี่น้องจ้า อากาศแดดเปรี้ยงอากาศดีมากจ้า นี่คือโรงเรียนเอฟโซฟี ที่เป็น นักเรียนที่แบบว่าคนมาต่าง อุตอมลานคือเช่นเขามาจากเมืองไทยอีหยังมาสิเพิ่นก็สิมาเข้าโรงเรียนหม่องนี้จ้ะ นี่คือโรงเรียนผู้ใหญ่จ้ะโรงเรียนภาษา ที่อยู่ใกล้บ้านต้อ ที่เห็นอยู่ห่างก็คือโบสถ์จ้ะ ตรงนี้ก็สิขึ้นไปนี่ไปเนินตรงนั้นก็สิไปเนินบ้านต้อละจ้ะ นั่นต้นแอปเปิลต้นนั่นที่ต้อสิมาเก็บหน้าฮ้อนประจำตอนนี้เหลือแตะกลางว่าเป็นตายบ่ตายด้วยจ้าน่ะต้นไม้ไม่ใช่ต้นไม้ตายนะจ้าใบไม้ร่วงค่ะ ตรงนี้ก็คือโรงเรียนเอฟโซฟีค่ะเขาเรียกว่าโรงเรียนเอฟโซฟีที่เป็นโรงเรียนเรียนภาษา ไปหาดูเป็ดกันจ้าพี่น้องดูธรรมชาติธรรมชาติก่อนวันนี้เดินออกกำลังกายค่ะ เดินออกกำลังกายไปต่อเด้อจ้าพี่น้อง อากาศดีค่ะอากาศดีอากาศดีมาก ถ้าอากาศดีๆแบบนี้คนสิมาเดินออกกำลังกายกันเยอะแยะเลยจ้ะ พากันจูงหมาจูงแมวย่างออกกำลังกายกัน แต่ว่าก็ติดลบอยู่จ้ะพี่น้องตอนนี้อากาศติดลบ มื้อเช้าต้อตื่นขึ้นมาอากาศติดลบ15องศา15องศาจ้ะ แฟนบอกเอาหมวกมานำมันต่อบ่ได้เอามานำต่อว่ามันบ่หนาวติพะนะออกมาบ้านใหม่ๆว่ามันสิบ่หนาวบัดตอนนั้นเย็นเข้าเย็นเข้า มันสิเย็นหัวเลยจ้ะเนี่ยเย็นหัวจ้อยๆเลย ไปเดินดูด้วยกันค่ะมื้อนี้เป็ดสิหลายบ่น้อเนาะ มันจะมาประชุมกันเยอะไหมเนาะเป็ดวันเนี้ย บ่ได้ขนมปังมาให้มันเบอะมัน ต่อบ่ได้เอาขนมปังมาให้ เดินไปด้วยกันค่ะ เราจะข้ามถนนมาฝั่งนี้ก่อน อากาศเมืองโอแยงค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นโบสถ์ค่ะ ในเมืองโอแยง ตรงนั้นก็จะเป็นโรงเลื่อย โรงเลื่อย โอ้ย นี่หยังนกนั่นตัว โอ้ นก นกมันกินนี่หยังกันเนาะ เดินข้ามมาอีกฝั่งนี้ ต่อสิพาไปเบิ่งเป็ดกันจ้ะ ตรงนี้จะเป็นโรงเรียน ซิมบูดอสกูลัน เป็นโรงเรียน ยิมนาเซียนและโรงเรียนเด็กอยู่ตรงนี้ของเมืองโอเรียงจ้ะ แล้วก็ติไปตรงนั้นก็สิเป็นโบสถ์ตรงนี้ก็โรงเรียนตอนลูกต่อมาใหม่ๆก็มาเรียนโรงเรียนนี่แหละจ้ะ มาเรียนกันที่นี่ แล้วก็เป็น โรงเรียนยิมนาเซียน อู้ดูสิคะ ดูพี่น้องจ๋า เป็ดเต็มเลยจ้า เป็ดเต็มเลย นู่น นอนเต็มเลยนู่น ตรงนี้เขาจะมาหากินอาหาร มาหากินปูกินปลาที่น้ำไหลนี่จ้า โอ้ยนู่นเต็มเลยจ้าพี่น้องจ๋า ค่ะ พามาดูเป็ดจ้า นี่ มาประชุมกันเต็มเลยหน้าหนาว หน้าหนาวเป็ดป่านี่จ้าพี่น้องจ้าเนี่ยเป็ดป่า เยอะมากค่ะ เป็ดป่า แต่หน้าร้อนสิบ่เหลือเลยนะจ้าหน้าร้อนบ่เห็นจักตัว ปีนี้รู้สึกสิบ่หลายจ้าพี่น้อง ปีนี้รู้สึกสิบ่หลาย ธรรมดาสิหลายเต็มไปหมดเลยจ้า แต่ปีนี้บ่หลายจ้า แต่ก็มีอยู่มีให้ดูอยู่จ้า เพิ่นสิหากิน อาหารอยู่ก็มีอยู่ในน้ำ เบิ่งนะจ้า พาพี่น้องมาดูเป็ดป่ากันจ้า นี่คือธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติมากๆเลยจ้าพี่น้องจ๋า อยู่ที่นี่ธรรมชาติหาดูได้ง่ายแล้วก็สวยงามมากค่ะ มีแต่ตัวอ้วนๆเด้ นี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นลอยลงหากิน หาอาหารกินค่ะ เป็ดป่า เป็ดป่าหน้าหนาวจะมาที่นี่กันเยอะ ต้อบ่ได้เอาขนมปังมาโรยไว้ตรงนี้ ถ้าเอาขนมปังมาโรยไว้ตรงนี้ เขาจะขึ้นมากินตรงนี้ด้วย ถ้ามีอาหารเขาก็จะขึ้นมากินด้วย แต่ต้อไม่ได้เอามาให้ ทุกปีจะเอาอาหารมาให้เขา เอาขนมปังมาแล้วเขาก็จะขึ้นมาข้างบนนี่ พาพี่น้องมาดูเป็ดป่ากันค่ะ โอ้ บินมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว จะไปไหนน่ะ บินไปไหน บินมาตรงนี้ นี่ไง เขามาหากินอาหารกันค่ะ ตรงนี้จะมีปลา มีอะไรให้เขากินเยอะแยะ น่ารักค่ะ น่ารักสวยเนาะพี่น้องเนาะ ได้กินปลากันไหมเนี่ย ได้กินปลากันไหม <laughs> ไปค่ะ ก็จะพาเดินดูตรงที่น้ำตรงนี้ไหลไป แล้วก็ จะเป็นน้ำสวย น้ำตกสวย ก็สิพาพี่น้องเดินดูไปเรื่อยๆ จ้ะ ไปดูบรรยากาศ บรรยากาศธรรมชาติ อากาศหนาวก็จริง แต่แบบว่าก็สวยงามจ้ะ อากาศหนาวก็จริง แต่ว่าสวยงาม สวยงามแบบหาดูธรรมชาติได้ง่ายๆ แล้วก็มีความสุขจ้ะพี่น้อง รู้สึกมีความสุขมาก ไปค่ะ เดินดูไปด้วยกัน เราจะเดินไปเรื่อยๆ ไปตรงนี้ค่ะ โดสเทม ตรงนี้จะเป็นถ้าไปอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้จะเป็นท่าเรือ ถ้าไปฝั่งนี้จะเป็นท่าเรือ เป็นท่าเรือ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ชัดๆ เป็ดมาหากินอาหาร ไปค่ะ พาไปดูกันต่อค่ะ ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนเด็ก โรงเรียนเด็กน้อยจ้ะเขาเรียกว่า dagis dagis นี่คือ โอ้โห มีงูใหญ่ด้วย <laughs> มีงูใหญ่ด้วย นี่เขาเพิ่งทำใหม่สนามเด็กเล่น ต้องจะพาข้ามไปฝั่งนู้น ข้ามไปฝั่งนี้กัน เราไปดู อุ้ยวิ่งหน่อย รถมา น้ำตรงนี้จะเป็นน้ำแข็ง ตรงนี้เป็นน้ำแข็งหมดเลย ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนยิมนอเซียน โรงเรียนมอนะบ้านเขาก็เรียกว่าโรงเรียนมอจ้ะม.1ถึงม.3ม.1ถึงม.3อยู่ตรงนี้ ภาพตรงนี้จะเป็นภาพตรงนี้นั่งก่อไฟในป่า ก่อไฟในป่า เป็นภาพที่เขาแกะสลักแบบนาทูเรน อันนี้รู้สึกจะเป็นอะไรอะ ต้อก็ดูไม่ออกอ๋อคนนั่งม้า คนนั่งรถม้า ตรงนี้เป็นรถคนนั่งรถม้า ต้อก็ดูไม่ค่อยออกนะเนี่ย แต่ถ้าดูจริงๆจะสวยงามมาก อันนี้คนเดินป่าค่ะ อันนี้จะเป็นคนเดินป่า ภาพนี้จะเป็นคนเดินป่า ถ้าตอนกลางคืนจะเห็นได้สวยงาม ก็จะสะท้อนแสง ภาพนี้เป็นภาพอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้จะเป็นผู้หญิง แล้วก็เด็ก แล้วก็อุ้มเด็กอีกคนหนึ่งนะ จ้ะ คนนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ ศิลปะสวยงามมาก ตรงนี้จะมานั่ง ถ้าหน้าร้อนจะมานั่งดื่มกาแฟตรงนี้กันชิลๆสวย แล้วก็ฟังเสียงน้ำตก ฟังเสียงน้ำไหล ตรงนี้ แต่ก็แปลกนะ ตรงนี้เป็ดไม่มากัน เป็ดจะอยู่แต่ตรงนู้น ตรงนี้เป็ดไม่มากันค่ะ ตรงนี้สวยงามมากจ้ะพี่น้อง ไปเดินเล่นกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ต้อสิพาพี่น้องเดินเล่นไปเรื่อยๆ ชมรอบๆไปเรื่อยๆนะคะ ชมรอบๆ กำลังกายไปเรื่อยๆจ้ะ เราก็จะเดินกลับมา ต้อสิเดินเข้าไปในเมืองจ้ะ ไปในเมืองไปดูร้านขายของเก่านะจ้ะพี่น้อง ร้านขายของเก่าที่นี่จะสวยงามแบบของดีๆทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้อง แต่คนที่นี่เขาแบบว่า เขาไม่ใช้แล้วเขาก็จะบางทีเขาก็มาให้ร้านของเก่าเขาเอาไปขายต่อจ้ะพี่น้อง บางทีถ้าคนรู้จักของอะไรดีๆ ก็จะรู้ว่าของที่มีค่า ของเก่ามากก็มีถ้าคุณค้นดูเป็นจ้ะพี่น้อง โอ้หนาวมากจ้ะพี่น้อง ถ้าจะเดินเข้าไปในเมืองก็คือคงเดินเข้าไปไม่ไหวจ้ะ ก็ขอเดินกลับบ้านก่อนดีกว่า แล้วถ้าจะไปเราก็เอารถไปดีกว่าไปจอดไว้แล้วเราค่อยไปดูกันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อกับพาพี่น้องมาดูเป็ดดูธรรมชาติของมื้อนี้แล้วก็เดินออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆเดินออกกำลังกายกันจ้ะพี่น้อง เดินออกกำลังกายแล้วก็เอาอากาศจักหน่อยก่อนนั่งแต่อยู่ในบ้านไหลก็บ่ไหวจ้ะ มันแบบกินแล้วก็นั่งแล้วมันแบบว่าจุกในท้องนะพี่น้องไปหาเดินออกกำลังกายนิดหน่อย แล้วก็รอให้อากาศแบบอุณหภูมิร้อนขึ้นอีกจักหน่อยก่อนต่อสิได้กับแฟนก็สิได้ไปป่ากันจ้ะไปขนฟืนขนไม้ที่ตัดไว้ ขนไม้ที่ตัดไว้เอามากองกัน เอามากองกันไว้จ้ะพี่น้องแล้วก็ก้อนสีหิมะสีละลายน้ำแข็งสีละลายหมดแล้วดินมันสิขับรถบ่ได้นะจ้ะดินมันสิบ่แข็งมันสิยุบตัว ไปค่ะเดินกลับบ้านกันเนาะโอ้ย วันนี้ก็พาพี่น้องเดินออกกำลังกายกันแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็พาชมบรรยากาศที่นี่ก่อนค่ะ บรรยากาศแบบอากาศดีๆ พาชมธรรมชาติ อากาศดีเดินออกกำลังกายกันค่ะ เอ้ย เข้ามาฮ่ม คลิปนี้ต้อก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อด้วยนะคะ พาเดินออกกำลังกายกันค่ะ วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ